ใช้ดีมากๆ ขอบคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาช่วยยืนยันให้อีกหนึ่งเสียงนะครับสำหรับใครนะครับที่ใช้ครีมอะไรก็ไม่เห็นผลสักทีนะครับคุณลูกค้ามาทางนี้เลยครับคุณลูกค้าอยากแนะนำให้คุณลูกค้าได้ลองเลยนะครับครีมคูเวตนะครับเนื้อแท้ของแท้ส่งตรงจากประเทศคูเวตครับคุณลูกค้าไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีปัญหาสิวฝ้ากระนะครับฝ้ากระหนาๆใช้ครีมอะไรก็ไม่เห็นผลสักทีครับคุณลูกค้าอยากแนะนำให้คุณลูกค้าได้ลองครีมคูเวตของแท้จากทางร้านเลยครับคุณลูกค้ายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับบอกเลยครับถ้าคุณลูกค้าได้ใช้นะครับครีมคูเวตนะครับเป็นครีมที่ไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือนอย่างแน่นอนครับคุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับลองกดเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าที่ตะกร้าสีเหลืองด้านซ้ายมือตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับหรือคุณลูกค้านะครับพิมพ์คอมเมนต์นะครับหรือว่ามีปัญหาใดๆนะครับทักมาทางแชทก็ได้ครับคุณลูกค้าเดี๋ยวออยจะไล่ตอบให้คุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับครีมคูเวตของแท้